ต่อไป รับคืน รับคืนมีอยู่ 10,000 นะครับด้านเดบิตรับคืนอยู่ในงบกำไรขาดทุนนะครับก็ไปที่งบกำไรขาดทุนด้าน เดบิต 10,000 ส่วนลดจ่ายอยู่ด้านเดบิตนะครับ 3,530 อยู่ในงบกำไรขาดทุนนะครับ ซื้อวัตถุดิบ 45,000 อยู่ในงบต้นทุนการผลิตนะครับ เราก็เอาไปใส่ในงบต้นทุนการผลิตนะครับสำหรับซื้อวัตถุดิบอยู่ทางด้านเดบิตก็ใส่เดบิต ค่าขนส่งเข้าถือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ด้านเดบิตเหมือนกันและอยู่ในงบต้นทุนผลิตนะครับ อยู่เดบิตใส่เดบิต ส่งคืน 4,500 นะครับเคยอยู่เครดิต ผมก็ใส่เครดิตนะครับ ต่อไปนะครับก็คือส่วนลดรับ ส่วนลดรับนี้ก็อยู่ทางด้านเครดิตนะครับมันอยู่ในงบต้นทุนผลิตเราก็ไปที่งบต้นทุนผลิตนะครับ ใส่ทางด้านเครดิตของมัน ค่าแรงงานทางตรง นะครับก็อยู่ในงบต้นทุนผลิตด้วยแต่เราจะเห็นว่า มันอยู่ทางด้านเดบิต 27,700 นะครับในงบทดลอง และอีก 2,000 นั้นอยู่ในรายการปรับปรุงด้านเดบิตเหมือนกัน มันอยู่เดบิตเหมือนกันนะครับ เราก็เอามันมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ 22,700 และใส่ด้านเดิมก็คือด้านเดบิตนะครับ ในงบต้นทุนผลิต ค่าแรงทางอ้อมก็อยู่ในงบต้นทุนการผลิตเช่นกันนะครับมันอยู่เดบิต แต่มันมีตัวกระทบนะครับ เดิมเนี่ยมีอยู่ทางด้านเดบิต 17,560 แต่ว่าไปปรับปรุงทางด้านเครดิตจะเห็นว่าเดบิตตัวหนึ่งเครดิตตัวหนึ่งเอามาลบกันนะครับผลต่างจะต้องใส่ด้านที่มากตัวไหนมาก 17,000 มาก 17,000 อยู่เดบิตดังนั้นผลต่างจะต้องอยู่ด้านเดบิตนะครับและอยู่ในงบต้นทุนผลิต ลบกันแล้วนะครับ จะได้เท่ากับ 15,560 นะครับ อยู่ในงบต้นทุนการผลิต ต่อไปค่าซ่อมแซมเครื่องจักรนะครับ มีอยู่ 5,000 นะครับ อยู่ทางด้านเดบิต อยู่ในงบต้นทุนผลิตนะครับ เพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ในโรงงาน ก็ใส่ในงบต้นทุนการผลิตตามด้านเดิมของมันก็คือด้านเดบิต 5,000 ค่าที่ปรึกษาฝ่ายบริหาร จะเห็นว่าชื่อนี้ไม่ได้อยู่ในโรงงานนะครับ ฝ่ายบริหารเนี่ย ก็ต้องไปใส่ในงบกำไรขาดทุน เพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้ามันไม่อยู่ในงบต้นทุนผลิตมันก็ต้องอยู่ในงบกำไรขาดทุนสำหรับค่าใช้จ่าย แต่ข้อนี้อยู่ในฝ่ายบริหารนะครับ ก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงาน เมื่ออยู่นอกโรงงานก็อยู่ในงบกำไรขาดทุนนะครับ มีอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ 70,000 นะครับ และมีการปรับปรุงด้วย ปรับปรุงตัวนี้นะครับ ก็อยู่ทางด้านเครดิต อยู่คนละด้านกัน อยู่คนละด้านกันก็มาลบกันนะครับ จะเห็นว่า 70,000 มากกว่า 17,000 70,000 อยู่เดบิต ดังนั้นผลลัพธ์จะต้องอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ ลบกันจะเหลือเท่ากับ 52,500 นะครับ เราก็ไปใส่ในงบกำไรขาดทุนนะครับ ทางด้านเดบิต ต่อไปค่าขนส่งออก เป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงานนะครับ มีตัวเดียว มันเคยอยู่เดบิตก็ใส่เดบิตนะครับ 6486นี่คือข้อมูลที่เกิดขึ้นตามที่โจทย์ให้มา แต่ว่าเรายังมีรายการปรับปรุงอีกนะครับ ที่เราปรับปรุงรายการพวกนี้ก็ต้องแยกเข้าไปอยู่ในงบต่างๆด้วยนะครับ ใช้หลักการเหมือนกันนะครับ ตัวแรกก็คือค่าเสื่อมราคาอาคารโรงงานนะครับ ชื่อมันบอกอยู่ว่าอยู่ในโรงงาน ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องอยู่ในงบต้นทุนผลิตนะครับ เป็นบัญชีค่าใช้จ่าย มันเคยปรับปรุงอยู่ทางด้านเดบิต เราก็เอามันไปใส่ด้านเดบิตเหมือนเดิม แต่ว่าอยู่ในงบต้นทุนผลิต 7,500 ตัวต่อไปค่าเสื่อมราคารถยนต์ รถยนต์นี้ไม่ได้อยู่ในโรงงาน ดังนั้นก็ควรจะต้องนำมันไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนนะครับ ตัวนี้อยู่ทางด้านเดบิตนะครับ ก็ใส่ในงบกำไรขาดทุนด้านเดบิตด้วย 666.67 ต่อไปค่าเสื่อมราคาสะสมรถยนต์ ค่าเสื่อมราคาสะสมนี้เป็นตัวหักสินทรัพย์ในงบดุลนะครับ ดังนั้นจะต้องอยู่ในงบดุล ทางด้านเครดิตนะครับ มันเคยอยู่เครดิตก็ต้องใส่เครดิต อยู่ในงบดุล ต่อไปก็คือหนี้สงสัยจะศูนย์ หนี้สงสัยจะศูนย์เนี่ยชื่อไม่ได้บอกว่าอยู่ในโรงงานเลยนะครับดังนั้นก็ใส่ในงบกำไรขาดทุนนะครับเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็เอามันไปใส่ทาง ด้านเดบิตก็คือด้านเดิมในงบกำไรขาดทุน ดอกเบี้ยจ่าย เป็นบัญชีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่นอกโรงงานก็อยู่ในงบกำไรขาดทุนนั่นเอง164ก็ต้องไปใส่ในงบกำไรขาดทุนด้านเดบิต ด้านเดิมของมัน ดอกเบี้ยจ่ายค้างจ่ายเป็นหนี้สิน หนี้สินต้องอยู่ในงบดุลนะครับหมวดที่2มันเคยมีเท่ากับ164นะครับด้านเครดิตเราก็ใส่ทางด้านเครดิต164เช่นกัน ค่าที่ปรึกษาฝ่ายบริหารจ่ายล่วงหน้าเป็นบัญชีสินทรัพย์นะครับ เมื่อเป็นสินทรัพย์ก็ต้องอยู่ในงบดุลนะครับ 17,500 มันเคยอยู่เดบิตก็ใส่เดบิต วัสดุโรงงานใช้ไป วัสดุโรงงานใช้ไปถือเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายนะครับ และจะต้องอยู่ในงบต้นทุนผลิตเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนในการผลิตนะครับอยู่ในหัวข้อชื่อของมันก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตนั่นเอง ดังนั้นตัวนี้นะครับจะใส่ในงบต้นทุนผลิตนะครับมันเคยอยู่เดบิตก็ใส่เดบิต1956หมดแล้วนะครับสำหรับทุกรายการแต่อย่าลืมว่า เราเคยลง สินค้าสำเร็จรูปปลายงวดงานระหว่างผลิตวัตถุดิบและวัสดุโรงงานด้วยพวกนี้ที่เราเพิ่งตรวจนับใหม่ได้มาเนี่ยก็ควรจะต้องเอาไปใส่ในงบด้วยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ สินค้าสำเร็จรูปปลายงวดเนี่ย เอาไปใส่ที่ด้านเครดิตของงบกำไรขาดทุนเหตุผลก็เพราะว่า เวลาเราทำงบกำไรขาดทุนเนี่ยเราคงจำกันได้นะครับว่าสินค้าคงเหลือปลายงวดเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของงบกำไรขาดทุนและเป็นตัวหัก เมื่อเป็นตัวหักเนี่ยก็ต้องอยู่ทางด้านเครดิตนะครับอยู่ในงบกำไรขาดทุนถ้าเป็นตัวหักเนี่ยอยู่ด้านเครดิต เราก็ เอาตัวเลขสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดนะครับจากโจทย์เลยนะครับโจทย์บอกมาว่าเหลือเท่ากับ 10,000 เนี่ย ใส่ในงบกำไรขาดทุนด้านเครดิตเสมอเลยนะครับ และมันถือเป็นสินทรัพย์ที่เป็นตัวที่ตรวจนับได้จริงๆ และก็จะต้องมีการบันทึกให้เกิดขึ้นในงบดุลด้วยนะครับ ดังนั้นสินทรัพย์ถ้าเราต้องการให้มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงก็ต้องลงทางด้านเดบิตด้วย ในงบดุลด้วยนะครับ ถือเป็นสินทรัพย์ที่อัปเดตที่สุดแล้ว เพิ่งตรวจนับได้ก็บันทึกเข้าไปในงบดุลนะครับ อย่างนี้นะครับ ด้านเดบิตของงบดุล